สวัสดีค่ะทุกคน วันนี้พวกเราจะพาทุกคนไปดูบรรยากาศที่ไหนนะพี่หมอ
เขื่อนป่าสักชลสิทธิ์จังหวัดลพบุรี
ใช่แล้วค่ะ มันมีที่ตกปลา พระอาทิตย์ตกดินค่ะบรรยากาศตีนเขาเนี่ยนี่นะคะ โอ้โห นี่นางเอก MV ค่ะ เอ๊ะ <laughs> อุ้ยลมดีมาก กำลังกางเต็นท์อยู่นะคะ
โอ้ยอย่างนี้เสร็จแล้วถ้ามันใสใหม่เนาะ
พี่เคยตกได้ไหมคะ
ได้อยู่ครับ
มันเป็นปลาอะไรคะส่วนมาก
ปลายี่สกปลากระมง
ตัวใหญ่ไหมคะ
ตัวใหญ่ก็มีตัวไม่ใหญ่ก็มีครับ
อ๋อ
ต้องไปน่ะเขาตกประจำอะ
อ๋อ ต้องไปตรงนู้น
เลยหมายตัวนี้มาดมแล้วตัวนี้มา
เราต้องไปทางนู้น ที่เขาบอกว่าคนตกประจำมันไปทางไหนได้เนี่ย
ตรงนี้ไปไม่ถึง ไปไม่ถึง
โอ้เราต้องอ้อมนู่น นู่นนะคะ ฝั่งเขาตกประจำ
แล้วตรงเล็กๆนี่ปลาไม่เข้าใช่ไหมคะเนี่ยอ่างเล็กๆอย่างนี้
คนนั้นน่าจะเซียนนะคะ
เออไอ้ตัวนั้นเห่าเองอดกินเลย
อันนี้พี่เขาก็กำลังทำที่พัก พี่นอนที่นี่เหรอคะ
ครับผม
จะนอน
อ๋อ คือเฝ้า
มาจากไหนคะเนี่ย
หมวกเหล็กนี่แหละครับ
อ๋อ
เหมือนกันเลยฉันก็มาจากหมวกเหล็ก คนหมวกเหล็ก
อันนี้พี่ตกไปขายหรือตกไปกินคะ
ตกเล่นเฉยๆครับ
อ๋อ ตกเล่นเฉย
มีความสุขดีเนาะ
เนี่ยเดินไปตรงนี้ก็ได้มั้งเนี่ยลุยน้ำหน่อยเดียวไม่ได้
ไม่ได้ไม่ได้
ๆเดี๋ยวเสียวไปนี่เราดูฝั่งนู้นนะคะ นี่คือบรรยากาศ ข้างบนนะคะ จะเป็นเขา เพิ่งทำค่ะ มือใหม่
มาหัดทำ
มือใหม่หัดทำไม่มีคนดูเลยค่ะ
มีคนสองคนดูกันเอง
ทำเองดูเอง
เดี๋ยวเราต้องไปทางนู้นน่ะเนี่ยเด็กเขาจะนอนประจำเดินอ้อมไปนี่เองแล้วก็ลงไปหาเขา
พี่เห็นไม่รู้ตรงไหนเขาดึงแล้วอ่ะเขาเยอะแล้ว
ไปเดี๋ยวเรา
ทางนู้นเขาก็อยู่ประจำกันอ่ะ
บรรยากาศดีนะคะ อันนี้ก็ สอบถามพี่เขาแล้ว พี่เขาก็เพิ่งมาตกฮะอ้าวอ้าว
ยังไงพี่ยังอ่ะ
เขาอยู่ฝั่งนู้น เราต้องเดินไปฝั่งนู้น
ไม้เนี่ย เราจะอ้อมไปนู่นเหรอหรือเราจะข้ามตรงเนี้ย
โอ้ข้ามไม่ได้
พี่ปาเอาไอ้ใหม่ขี่หลัง
มันเปียกนะไหนเราไปดูก่อนว่า ตรงนั้นมันลึกนะเออไม่เอาดีกว่ารองเท้าพังซื้อตั้ง50 บาทค่า250นี่เราเดินไปสำรวจฝั่งนู้นนะคะ
ผมอยู่หนองย่างเสือออกมาด้านติดปากช่อง
อ๋อต้องขึ้นไปหนองย่างเสือเหรอ
ห่างจากปากช่อง15 16โล
นี่เรามาดูนะคะ ว่า ที่เขา ตกได้เยอะไหม แล้วพี่หนูขอแอบดูได้ปะ มันเอาขึ้นมาไม่ได้ใช่ปะ
ยังเขายังไม่ขึ้น
อ๋อมันอยู่ในกระชัง เนี่ยค่ะ เขามาพี่มาตั้งแต่กี่โมงอะ เช้าเลยใช่ปะ นี่อันนี้คือปลา
ได้สักกี่กิโลแล้วคะ
ปลาอยู่ในนั้นนะคะน่าจะเยอะแหละดูว่า ดูท่าพี่เขา เซียนมากดูแม่ อ๋อ
อืม
เฮ้ยไหนพี่เขาได้แล้ว ไหนพี่ขอดูหน่อยโชว์ให้หน่อย นี่ เออ พี่ขอกระชังดูหน่อยได้ปะ
ไม่ไปส่งตามร้านมาเหรอ ตกกุ้ง
พี่ยกกระชังให้ดูหน่อยดิ
ได้กุ้งไหมคะ
ว้าวไม่ได้ไม่ได้โอ้ไม่ได้ไม่ได้นะ
เอาไปสับ แล้วก็ ทำแพ็กเกจ อยู่แถวไหนคะเนี่ยมาจากไหนคะ
โอ้ยรังสิตที่นี่เพื่อนบ้านเรานะคะมาจากกรุงเทพเหมือนกัน
โอ้
มาจากรังสิตพี่จะนอนนี่หรือว่ากลับบ้านคะ
กลับบ้านครับ
กลับอ๋อมาตั้งแต่เช้าใช่ไหม
แสดงว่ามาแต่เช้า
มาตกที่นี่บ่อยไหมคะ เพิ่งมา ครั้งแรกเหมือนกันพวกเราก็เหมือนกันนะคะแต่พวกเรายังไม่พร้อมจะตกนะคะเพราะคิดว่าเราไม่เซียนเท่าพี่เขานะคะ นี่อากาศดีด้วย ที่นั่งตก เดี๋ยวเรารบกวนพี่เขา <laughs> พี่เขาต้องการใช้สมาธิ
นี่ไงที่นั่งเขาก็เยอะไม่พอนั่งใช่ไหม
ใช่ เราต้องมาแอบดู นี่นะคะนี่เดี๋ยว นี่เราต้องให้ดูก่อนโอ้พี่เกิดกลับนี่เรามีหลายอันนะคะ
เครื่องมือ
เครื่องมือ หนูไม่ค่อยรู้ว่าอันไหนเป็นอะไร แต่น่าจะ เป็นตัวดีๆทั้งนั้นนะคะนี่ มีตัวใหญ่ด้วยเมื่อกี้ที่ขับไป จิ้งหนึ่ง สำหรับคลิปนี้ก็หมดแค่นี้นะคะเราขออนุญาตปิดคลิปด้วยบรรยากาศสบายๆที่เขื่อนอะไรคะ
ป่าสักชลสิทธิ์ลพบุรีค่ะ
เป็นหลังเขื่อนใช่ไหมคะ
หลังท้ายเขื่อน
ท้ายเขื่อนนะคะใครที่อยากมาตกปลาก็แวะมาหรือว่ามาปิกนิกกางเต็นท์ มานั่งกิน
มากินบรรยากาศ
ได้นะคะเพราะว่าบรรยากาศดีมาก
ไม่ต้องเอาอาหารมากินแต่บรรยากาศ
อิ่มอุ้ย <laughs> หยอก เอาวันนี้ลาไปก่อนนะคะมีความสุขทุกท่านสวัสดีค่ะ
บ๊ายบายสวัสดีค่ะ